ค่ะมาต่อกันที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สามได้จัดกิจกรรมนะคะสื่อมวลชนสัมพันธ์ระดับภาคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับองค์กรสื่อสารมวลชนค่ะ เป็นบรรยากาศที่ห้องรวมใจพักสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกโดยพลตรีคู่ชีพเลิศหงิมรองแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานเปิดกิจกรรมและนายภูมิสิทธิ์ขันตยานุกูลกิจผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่กล่าวต้อนรับ ประธานและผู้แทนองค์กรสื่อมวลชนนะคะและผู้แทนเครือข่ายวิทยุเพื่อความมั่นคงในกิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ระดับภาคสืบเนื่องจากการจัดกิจกรรมครั้งที่ผ่านมาที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีพี่น้องสื่อมวลชนจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะและก็มีผลการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งสื่อส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับการนำเสนอข่าวสารอย่างมีจรรยาบรรณโดยไม่บิดเบือนข่าวสารหรือนำความคิดเห็นส่วนตัวมานำเสนอประชาชนเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมโดยในวันนี้ทางสื่อมวลชนก็ได้แสดงความคิดเห็นที่สร้างสรรค์และก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ทั้งนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สามได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเปิดเวทีความคิดปฏิรูปประเทศไทยโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันนะคะเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วนทุกตำบลทั่วทั้งภาคเหนือจำนวน แปดร้อย เวทีค่ะจึงขอฝากเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยค่ะ
ที่รู้ว่า ห้องประชุมนี้จะสร้างขึ้นเพื่อฝากไฟจะติดท่านออกมาแล้วไฟจะดับอันนี้ขออนุญาตนำเรียนเพราะบางทีมีสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งตั้งอยู่ณ สำนักแม่ทัพเขตสี่แห่งนี้ พี่น้องสื่อมวลชนทั้งสิบเจ็ด
ส่วนสัมพันธ์ของ